สวัสดีครับพี่ๆวันนี้นะครับ น้องก็พามาชมบรรยากาศนะครับ ไม่ได้พบกันนานนะครับ ก็หลังจากส่งของอะไรเรียบร้อยแล้วปุ๊บน้องก็มารดน้ำต้นไม้ก็ มีโอกาสนะครับ ก็มาอัปเดต <laughs> อัปเดตชีวิต <laughs> อัปเดตชีวิตอัปเดต นะครับ ว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่มันกำลังจะ ฝนเบาบางลงนะครับ ผมก็ทำการตัดหญ้าเปลี่ยนดินอะไรก็ได้มากพอสมควรแล้วนะครับนะเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ นี่แปลงนี้เป็นแปลง เขาเรียกว่ากิ่งเสียบนะครับ ก็มีหลายแนวนะครับ หลายแนวนี่เป็นพวกเพชรบ้านนานะครับ อย่างนี้ก็กำลังจะออกดอกเห็นไหมฮะออกดอกไวนะครับ เป็นพวกเพชรบ้านนานะครับ เป็นกิ่งเสียบนี่ก็กำลังจะออกดอกนะครับ นี่ใครที่ ชื่นชอบนะครับ ใครที่ชื่นชอบเพชรบ้านนานะครับ แต่ว่าเป็นกิ่งเสียบนะครับ อัตลักษณ์โอ้แท้ๆเลย อันนี้ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ แบบนี้ก็แบ่งอยู่ที่ต้นละประมาณสัก250 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นกิ่งเสียบดูนี่ เขาหินซ้อนดอกดก พี่ดู ดอก นี่แบบนี้ก็250 บาทเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีหลายต้นมีหลายต้นครับ มีชุด1 2มีหลายต้นนะครับนะมีหลายต้นนะครับ แต่วันนี้ผม มาอัปเดตให้ดูนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นพวกไม้สี นะครับ เป็นพวกไม้สีที่เรา เปลี่ยนดินนะครับ เปลี่ยนดินไว้ได้สักประมาณ2 อาทิตย์แล้วนะครับ ก็เริ่มกำลังจะงามนะครับ ก็สักพักหนึ่งกะว่าฝนมันหยุดดีๆ ผมก็จะทำการตัดยอดนะครับ ตัดยอดเดี๋ยวตัดยอดแต่งพุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็จะออกดอก ดูสีนี้ เนี่ยฮะ สวยมากนะครับ ไม่รู้ว่าสีอะไรดอกดกอีกต่างหากนะครับ ไม่รู้ว่าอะไรนะครับ นี่เห็นไหม ก็มีหลากหลายนะครับ มีหลากหลายสี แต่ว่าปัญหาคือว่าถ้าเกิดมันไม่ออกดอก มันแยกไม่ออกนะครับ ว่าสีไหนเป็นสีไหน ก็ค่อนข้างเยอะนี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นไซส์เล็ก แต่ก็ไม่เล็กนะ เป็นไซส์กระถาง8 นิ้วดูฮะ อย่างเงี้ยดอกสีขาวโอ้โหขาวดอกซ้อนก็ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ นี่ค่อนข้างที่จะสวยเลย นะครับ ก็ มาอัปเดตนะครับ พาพี่ๆมาถือว่าชมวิวนะครับ ดูบรรยากาศสวนก็ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะ สะอาดสะอ้าน สะอาดสะอ้านเพราะว่าผมตัดหญ้าแทบทุกวันนะครับ ตัดหญ้าเปลี่ยนดินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัดหญ้าเปลี่ยนดินถอนหญ้าถอนอะไรตามกระถางตามต้นไม้นะครับนะ ก็ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ทุ่งนานะครับ ทุ่งนาอันเขียวขจีนะครับ หลังจากที่ ดำนาไปนะครับ ได้ นานไหม โอ้นี่ก็เป็นดอก อันนี้ดอกซ้อนเพาะเมล็ด อันนี้ก็ดอกซ้อนเพาะเมล็ด ผมให้ดูไว้แค่เนี้ย ใครอยากได้ก็ทักมานะครับ เป็นดอกซ้อนเป็นเพาะเมล็ดนะครับ นี่ดูบรรยากาศ สดชื่นนะครับ ทุ่งหญ้า ดูป่าข้าวดูเข้ามาดูฝั่งนี้ครับ นู่นเป็นป่าข้าวนะครับ เป็นป่าข้าวของเราหมดเลยนะครับ ดูนู่นนะครับเขียว นี่ต้องนั่งลงนะครับเห็นไหมฮะนี่ ก็ทำไว้ พอกินครับดู ดูครับ ก็ช่วงนี้ก็กำลังจะสวยงามนะครับ ก็กำลังจะสวยงามนะครับ เพราะว่าฝนมันเริ่มหยุดแล้วก็เลยมันตัดหญ้ามันทำอะไรได้นะครับ ต้นข้าวก็กำลังจะสวย นะครับ นี่ ฝั่งนี้นะครับ บรรยากาศก็กำลังดีแล้วครับ ก็ตัดแต่งต้นไม้นะครับ ช่วงนี้ตัดแต่งต้นมะม่วง ตัดแต่งต้นไม้ตามริมทางตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัดแต่ง อันนี้ก็เหลือแต่ตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าไปก็น่าจะสวยงามแล้วนะครับ ดูบรรยากาศฟิวฝั่งนี้นะครับ แต่ว่ามันก็จะย้อนแสงหน่อยนะครับ นะครับไม้สีสวยมากนะครับ ไม้สีสวยมาก เมื่อกี้เห็นต้นไหนอ่ะ เดี๋ยวนี่ เป็นดอกซ้อนเพาะเมล็ดนะครับดอกซ้อนเพาะเมล็ดนะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นดอกซ้อนเพาะเมล็ดนะครับ นี่แต่ว่าอันนี้ซ้อน1 2ชั้น อันนี้ซ้อน2ชั้นนะครับ ซ้อน2ชั้น อันนี้ก็ซ้อน2ชั้นเหมือนกันนะครับ ดอกดกนะครับ พาพี่ๆมาเดินชมนะครับ บรรยากาศ <laughs> พาพี่มาเดินชมบรรยากาศ เพราะว่าช่วงนี้ต้นไม้มันก็คือเป็นช่วงที่กำลังเขาเรียกว่าฟื้นฟูนะครับ ฟื้นฟูหมายถึงว่ามันผมก็พยายามเปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรฝั่งนู้นนะครับ ต้นเล็กต้นน้อยโอ้เพียบนะครับ เพียบเลยนะครับนะ แต่ว่าก็วันนี้ตั้งใจจะมาให้พี่ๆได้ดูวิวดูบรรยากาศนะครับนะ ก็คิดถึงนะครับ คิดถึงก็มาอัพกันนะครับ มาอัปเดตเรื่องราวของ ชีวิตแต่ละท่านนะครับนะ เพราะว่า ของน้องก็จะถ้าลูกค้าทุกท่านก็จะพอรู้อยู่ว่าเราอยู่ด้วยกันแบบ เขาเรียกว่าครอบครัวนะครับนะ ถึงผมจะเป็นน้องสุดนะครับ <laughs> น้องสุดก็ยังต้องพึ่งพาพี่ๆอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> แต่ก็ เขาเรียกว่าถ่ายอัปเดตกันไปเรื่อยๆนะครับนะ ก็ ประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับวันนี้ก็มาให้ชมบรรยากาศนะครับ คิดถึงทุกคนนะครับผมขอบคุณครับ